ข้อหารือในการพูดคุยกันระหว่างนายกประยุทธ์กับรองนายกรัฐมนตรีทั้ง 6 คน เรื่องการปิดปากประชาชน ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่าเป็นหนึ่งในข้อหารือ เนื่องจากว่า สภาพประเทศไทยนะครับ ที่มีคนนอนเสียชีวิต ข้างถนนนอนเสียชีวิตในบ้านเนี่ย มันเกิดสุดท้ายนู่นสมัย โรค อหิวาตกโรคโรคไข้ทรพิษระบาดในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่แล้งบินมากินศพ ที่วัดสุทัศน์ หลายร้อยปีมาแล้ว แต่มาวันนี้ ท่านทั้งหลายครับ ภาพของคนนอนเสียชีวิตข้างถนนภาพของคนนอนตายข้างถนนภาพของคนที่นอนรอการช่วยเหลือข้างถนน มันผุดขึ้นมาในสังคมมากมาย แต่ก็ต้องพูดให้ เกิดความเป็นธรรมนะครับ กับประยุทธ์ว่า คนที่เสียชีวิตคนที่นอนข้างถนนแล้วได้รับการ ไม่ได้รับการรักษาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไร้บ้าน นี่ต้องพูดให้ เกิดความเป็นธรรมกับประยุทธ์ด้วย ไม่ใช่เราจะด่าประยุทธ์ อย่างเดียว ความเป็นธรรมก็คือคนเหล่านี้ส่วนใหญ่คือคนไร้บ้าน ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีญาติมิตร ไม่มี หนทางที่จะเข้าไปติดต่อเพื่อจะรักษา แต่มันต้องดูสาเหตุสิครับ ว่า คนเหล่านี้เนี่ย ทำไมเขาไร้บ้าน ก็สาเหตุก็หนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์อีกแหละครับ การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์ ตั้งแต่ยึดอำนาจมา 22 พฤษภาคม 2557 จนถึงปัจจุบันใน 7 ปี มันทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศพังทลายพังทลายพังทลายดิ่งลงเหวขึ้นเรื่อยๆคนตกงานมากขึ้นคนถูกยึดบ้านคนถูกยึดทรัพย์สินคนเหล่านี้เขาไม่มีที่ไปนะครับสุดท้ายกลายเป็นคนไร้บ้าน กลายเป็นคนไร้บ้านจริงๆ ในอดีตสมัยรัฐบาลก่อนๆนะครับไม่มีนะครับคนที่จะมานอนตามข้างฟุตบาทบริเวณถนนราชดำเนินบริเวณแถวเยาวราชเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดครับ สภาพคนไร้บ้านเต็มบ้านเต็มเมือง ก็จะเป็นความผิดของใครล่ะครับก็ต้องเป็นความผิดของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละที่บริหารราชการแผ่นดินแล้ว ไม่มีความสามารถทำให้เศรษฐกิจของชาติล่มสลาย แล้วมาประเดประดังกับการที่ไม่แก้ไขปัญหาการระบาดของไวรัสโควิดอย่างจริงจังทำให้ไวรัสโควิดระบาดและตรงจงใจใช้ไวรัสโควิดนี่เป็น เครื่องมือทางการเมืองในการควบคุมการชุมนุมของประชาชนที่จะออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ ตัวเองเล่นกับไฟ แต่ ไม่สามารถควบคุมไฟได้ ไฟก็ไหม้มือไหม้ร่างพลเอกประยุทธ์ กลายเป็นว่านอกจากไหม้มือไหม้ร่างพลเอกประยุทธ์แล้วยังไหม้คนรอบข้างยังไหม้บ้านไหม้ประเทศของเรา อย่างทุกวันนี้นะครับ เล่นเองควบคุมไม่ได้สุดท้ายประชาชนในประเทศก็เดือดร้อน ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสภาพ ที่ ผมเล่า ให้ฟังเป็นเบื้องต้น จริงๆแล้ว ภาพที่ถูกถ่ายออกมานั้นก็ไม่ได้เป็นการสร้างฉากสร้างอะไรขึ้นเหมือนอย่างที่คนของรัฐบาลมา กล่าวหาใส่ร้ายบิดเบือนประชาชนหรอกครับมันก็เป็นภาพจริงล่ะ ประชาชนเขาเห็นคนนอนข้างถนน ในก่อนที่ยุคโควิดจะระบาดก็มีคนนอนข้างถนนแบบนี้แหละครับ ในยุคที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศแล้วเศรษฐกิจตกต่ำคนไร้บ้านก็นอนข้างถนนอย่างนี้ล่ะ แต่วันนี้โควิดมันระบาดหนัก ประชาชนก็หวาดกลัว ประชาชนก็หวาดวิตก เห็นใครนอนข้างถนนเห็นใครนอนหงายนอนคว่ำอยู่ข้างถนนเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกหวาดวิตกวิตกกังวล หวาดกลัว ประชาชนก็มีโทรศัพท์มือถือมี Facebook Live มี Twitter Live มี TikTok Live เขาก็ถ่ายสิครับ เผยแพร่ออกไป วัตถุประสงค์ก็ไม่ต้องการจะประจานสังคมหรอกแต่อยากให้รัฐเนี่ย ก็คือรัฐบาลเนี่ย ได้เห็นภาพเหล่านี้ กระทุ้งรัฐบาลให้เร่งรีบสั่งคนมาจัดการอย่าปล่อยให้คนนี่ไม่รู้ว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อนี่นอนอยู่ข้างถนน นี่คือความปรารถนาดีของพี่น้องประชาชนที่ได้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในโลกของโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok Instagram หรือ Line เขาก็ส่งกันไป ก็ส่งไปด้วยความปรารถนาดีของพี่น้องประชาชนที่เห็นคนนอนอยู่จะเสียชีวิตหรือไม่ไม่เสียชีวิตไม่รู้แต่กลัวว่าคนที่นอนอยู่นั้นจะติดเชื้อโควิดและกลัวจะ แพร่ระบาดไวรัสโควิดให้กับคนรอบๆบริเวณนั้น นี่คือ ความ ปรารถนาดีของประชาชนนะครับแต่รัฐบาลที่มีจิตใจเผด็จการก็ ตีความการปรารถนาดีของประชาชนเป็นเรื่อง ที่ ทำร้ายรัฐบาล ซึ่งเป็นการตีความที่บัดซบที่สุด เป็นการตีความของคนโง่ เป็นการตีความของคนหวงอำนาจจนมีสติฟั่นเฟือน ประชาชนต้องการที่จะบอก ให้โรงพยาบาลไปรับเขาจะบอกยังไงครับเขาก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็บอกพิกัดไปมันก็มีการส่งต่อกันไปในโลกของออนไลน์รีทวิตกันไปแชร์กันไป ส่งเข้าไลน์กลุ่มไป มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่ารัฐบาลเป็นวัวสันหลังหวะ กลัวหลอน จนจะต้องแสดงนิสัยธาตุแท้ของเผด็จการออกมา เรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่ามีการประชุมกันเมื่อวานนี้ ที่นายกรัฐมนตรีคุยกับรองนายกทั้ง6ท่านและเรื่องนี้ต้องอยู่ในการประชุมเพราะการออกประกาศ ข้อกำหนด เพื่อที่จะมาใช้ ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ประกาศมายาวนาน จะ2 ปีแล้วนะครับ ผู้รับผิดชอบก็หนีไม่พ้นวิษณุเครืองาม นี่ออกข้อกำหนดใหม่เมื่อวานนี้เดี๋ยวผมขออ่านให้ท่านทั้งหลายฟังนะ มันเป็นข้อกำหนดที่สิงไปด้วยวิญญาณของฮิตเลอร์สิงเข้ามาในร่าง